The law of karma. Remember this. In your mind, avoid the bad. Do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle. Samsara, there is no way to get away under the law, the law of karma. คุณปู่ของลูกอากงเป็นคนจีนมาอยู่เมืองไทยก่อนคุณย่าคุณพ่อและคุณแม่เมื่อคุณปู่มาอยู่ได้สักระยะหนึ่งท่านก็จะส่งเงินไปให้คุณย่าซื้อวัวเพื่อทำนาคือท่านมาทำงานส่งเงินไปเพื่อจะให้คุณย่าซื้อวัวเพื่อทำนาอยู่ที่นั่น แต่คุณยายได้นำเงินจำนวนนั้นมาเป็นค่าเดินทางโดยสารเรือก็เรื่องอะไรจะไปซื้อวัวมาอยู่กับคุณปู่ดีกว่า <Okay. S 1> เพื่อพาคุณพ่อคุณแม่มาเมืองไทยคุณปู่มาทำงานก่อสร้างแล้วก็ตามมาได้เปลี่ยนม,มาขายก๋วยเตี๋ยวต่อมาก็เปลี่ยนม,มาขายหมูแล้วก็เปลี่ยนอาชีพมาทำสวนผัก คุณปู่ชอบดื่มเหล้าตั้งแต่อายุสามสิบกว่าแล้วก็ชอบกินลูกหนูเป็นๆที่เกิดใหม่ๆโดยเชื่อว่าเป็นยาชูกำลังท่านนํำไอสู่บุรี่แต่ชอบอมยาเส้นโดยนำมาปั้นเป็นก้อนประมาณหัวไม่มืออมไว้ที่ริมฝีปากอมไว้ทำไมเนี่ยก็กลืนมาหมด ก็เอลาไปละลายน้ำนี่นะแล้วก็ดื่มอืออ้อกไปเศษที่เหลือแล้วก็เคียเค้ยวๆคืน <laughs> อมไว้ที่เรมฝีปากบติินนะอมตึงวันหนึงวันยังบฏติดเลยเนี่ยอม <laughs> ยาเส้นทุกวันเนะี่ยที่ริมฝีปากอับปากอมอมทุกวันยังไม่ติดเลย <laughs> <laughs> คุณปู่ตายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองห้าสามสามโดยก่อนตายคุณปู่เป็นอมพฤึษอยู่สี่ปีมียุยุได้แปดสิบเจ็ดปีคุณย่าของลูกอามะท่านมาจากเมืองจีนใหม่ๆก็มาเป็นลูกจาก้างท่านชอบซูบุรีเป็นประจำ คุณปู่ชอบอมเอาไว้ที่ริมฝีปากคุณย่าชอบสูบแล้วก็ชอบเล่นหวยเพราะอยากรวยทางรัฐ <c oughs> แต่คุณย่าก็ชอบทำบุญตามประเพณีจีน <c oughs> เช่นไหว้เจ้าแล้วก็ทำทานตามแต่ปัจจัยที่มีก่อนมาอยู่เมืองไทยคุณย่าเนี่ยชอบช่วยเหลือคนโดยเฉพาะการทำคลอด โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายชอบเป็นคุณหมอเนะี่ยก่อนเสียชีวิตคุณย่าได้เรียกคุณแม่แล้วก็บอกว่าอย่าไปไหนให้อยู่กับท่านแล้วท่านก็ได้ดื่มน้ำส้มกับไปครึ่งขวดอีกครึ่งขวดเหลือไว้เ,เสียชีวิตแล้วคุณอาก็ได้ให้พี่สะพ้ายนำน้ำส้มที่เหลือครึ่งขวดไปทิ้ง ขณะที่พี่สบายจะนำไปทิ้งก็เห็นคุณย่าเหลือบตาขึ้นมาขึ้นมองสิ้นไปแล้วนะพอไปทิ้งก็กลับมาเอาเห็นคุณคุณย่าเหลือบตาขึ้นจริงๆคนคนจระโลกเขาเขาเหลือกเหลือบขึ้นอยู่แล้วเนี่ยตา <c oughs> เป็นตุเป็นตา แต่คุณย่าเสียชีวิตแล้วเมื่อเดือนกุนมภาพันธ์สองห้าสามสองเมื่อเสียชีวิตได้ประมาณเจ็ดวันคุณแม่ลูกท่านเห็นคุณย่ามาที่บ้านคุณแม่ได้ถามคุณย่าว่ามาทำไมคุณย่าก็ตอบว่าจะมาไหว้เจ้าต่อมาอีกหลายวันคุณแม่ก็เห็นคุณย่าอีก คุณแม่ก็ถามคำเดิมว่าคุณย่ามาทำไมจะมาเอาอะไรคุณย่าตอบว่าจะมาเอาอสันนิษฐานที่เอาอะไรอันน้ำส้มเ <c> พ <oughs> ิ่ขวดคืนอือเอาอะไรเอาร่มไปคืนเจ้าของคุณพ่อมาจากเมืองจีนก็ได้ทำอาชีพหลายๆอย่าง ตั้งแต่เป็นลูกจ้างจนมาค้าขายเองคุณพ่อชอบดื่มเหล้าสูบุรีเล่นกามน,นันโดยเฉพาะกำถัว่วการทำบุญของคุณพ่อส่วนใหญ่ทำตามประเพณีจีนเช่นสร้างเสาสลา,าที่เมืองจีนเรียรไรปัจจัยทำถนนที่เมืองจีนสร้างโรงเรียนที่เมืองจีนส่งเงินไปให้ญาติพี่น้องที่เมืองจีน ก่อนคุณพ่อเสียชีวิตมีอาการเป็นไข้หวัดลูกๆก็เด้พาคุณพ่อไปโรงพยาบาลแต่คุณพ่อไม่ยอมอยู่โรงพยาบาลจึงนำยากลับมากินที่บ้านคุณพ่อรู้สึกร้อนมากให้เปิดพัดลมโดยเปิดหลายๆตัวสภาคุณพ่อก็รู้สึกหนาวต้องให้อาผ้าห่มมาหม่มหลายๆผืน ล,ลูกเห็นอาการไม่ดีจึงพาคุณพ่อส่งโรงพยาบาลอีกเด็คุณพ่อมีอาการเพอ้อมัาจะกลับบ้านแต่ว่าเมื่อไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็ให้คุณพ่อเข้าห้องไอซูตัวลูกเห็นกายเลียของคุณพ่อมายืนอยู่ที่หน้าประตูก็รู้สึกกลัวจึงออกมานอนเฝ้าข้างนอกกับคุณแม่เออพอเห็นกายหยาบไม่กลัวนะ เองการียดกลัวเอเแปลกนะมนุษย์คุณพ่าเสียชีวิตเมื่อดเดือนมีนาคมเหมือนเราส่องกระจกเงี่เรายืนอยู่หน้ากระจกคนเดียวแต่เห็นสองคนเงียมันเกาเรื่องมือเงินเนาะอายุได้หกสิบหกปีคุณแม่มาจากเมืองจีนใหม่ๆก็ทำต้องทำอาชีพหลายอย่างเพื่อช่วยแบ่งเบาวค่าใช้จ่ายในบ้านแม้กระทั่งตอนท้อง ก็ยังต้องไปรับจ้างอาบน้ำใส่ตุม่มอาบข้าวหมูเนี่ยลูกคนนี้ที่อยู่ในท้องท่านในตอนที่ท่านไปหาบน้ำใส่ตุม่มหาบข้าวหมูเนี่ยเอาปัจจัยมาเลี้ยงเราเนี่ยรียบไปกราบท่านท่านะคุณแม่ของลูกทําบุญหลายอย่างที่น้องชายนํามาบอกเช่นเริ่มบุญกรถินพระราชสร้างองค์พระปฏิสถานบนมหาธรรมกายเจดีย์ ร่วมบุญพระภิกษุสามหมื่นองค์เมื่อวันที่ NATO, 25กรกฎาคม2547คุณแม่มีอาการวิงเวียนศรีรษะอย่างรุนแรงและอาเจียนเดือนกรกฎาคที่ผ่านมาลูกจึงพาคุณแม่ส่งโรงพยาบาลนอนพักรักษาตัวอยู่สามวันแล้วกลับมาพักที่บ้านโดยมีน้องชาของลูกมาดูแลและได้ให้คุณแม่ทำบุญทุกวันตลอดสองเดือน โดยพาคุณแม่ใส่บาตรปล่อยสัตว์ปล่อยปลาทุกวันโอ้นี่ยอดคุณลูกเลยจนปัจจุบันคุณแม่ก็ดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังต้องทานยาทุกวันคงแข็งแรงขึ้นม่งั้นจะมาหาครูไม่ใหญ่ได้ไงดูทุกวันไม่เห็นเอามาออกสักทีเนี่ยท่านทวงถามเคสซัดดีคุณลุงลูกเป็นาตาทางทางของครอบครัวมาอยู่เมืองไทยไม่มีครอบครัวชอบโูบหรีและดื่มสุราแต่รับทั้งสามลูก ไปดูแลคุณลุงเสียชีวิตมาปีสองสามอายุได้เจ็ดสิบสองปีคำถามคุณปู่คุณย่าอากงอามา่คุณพ่อคุณลงุงตายแล้วไปไหนได้รับบุญที่น้องชายลูกอุทิศไปให้หรือไม่คะกรรมอะไรที่ทำให้คุณปู่เป็นอมพรึกก่อนเสียชีวิตและกรรมอะไรที่ทำให้ท่านอายุยืน การจากการกินลูกหนูเป็นเป็นจะทรงผลกรรมในลักษณะใดบ้างอาม,ม่าก่อนตายทำไมาจึงขอให้คุณแม่อยู่ดูแลใกล้ๆกลท่านท่านรู้ตัวว่าจะเสียชีวิตรหรือเปล่าคะคุณย่าไหมาคุณแม่เห็นจริงหรือเปล่าคะตอนที่พี่สะแป้งลูกจะนำน้ำส้มไปเททิ้งเห็นคุณย่าลืมตา จริงหรือเปล่าคะที่ลูกเห็นกายลีของคุณพ่อตอนอยู่โรงพยาบาลจริงหรือเปล่าคะและคุณพ่อเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลหรือเปล่าคะและก่อนคือรถไปโรงพยาบาลทำไมท่านจึงเพ้อว่าอยากจะกลับบ้านคะกรรมใดที่ทำใหคุณแม่ป่วยนานถึงสองเดือนบุญอะไรที่ทำให้ท่านหายป่วย แล้วจะกลับมาเป็นอีกหรือไม่คะบุญที่คุณแม่เลิกขายเบียร์บุรีจะรับอันิสง์อะไรบ้างคะเลิกขายเบียร์บุรีจะได้รับอันิสงอะไรบ้าง<อ>คุณลุงลูกทําบุญอะไรร่วมกันมากับน้องสาวของลูกคะจึงได้มาอุปการะกันกนรรมอะไรที่ทาให้ครอบครัวของลูกลําบากตั้งแต่ช่วงแรกของชีวิตแล้วก็มาดีในช่วงหลังตัวลูกเองเป็นโรคไทอรอย และมีด่างขาวที่มือเป็นเพราะทำกรรมอะไรมาคะและต้องทำบุญอะไรจึงจะหายอาช่วยกันสันนิฐานนะจ๊ะน้องชายขลูกมาช่วยเป็นเจ้าหน้าที่วัดบุญนี้จะทำให้คุณแม่คุณพ่อได้รับอนิสงส์อย่างไรคะและบุญอะไรทำให้น้องชายได้มาอยู่วัดคะเออน้องชายคนไหนเนี่ย ครอบครัวลูกเคยสร้างบารมีมากับหลวงพ่ออย่างไรคะทาไมคนในครอบครัวบางคนยังกลับไม่ชอบทําอย่างไรจึงจะทําให้เขาเข้าใจคะในวันเสาร์ก็รู้สึกจะมีแคสไฟในใช่ไหมหลับตาฟันเป็นตุเป็นตะเตือน,นขึ้นมา,าแล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรราจาขึ้นโป๊ หรืออากงตายแล้วไปเลยไป,ไปอยู่ยมโลกเลยไปยมโลกเพราะกรรมสุราและปานาติบาตกำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่อย่างทุกข์ทรมานได้รับบุญที่น้องชายอุทิศไปให้ก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาแต่ยังไม่หมดกรรมนะจ๊ะ คุณย่าหรืออาม,ม่าตายแล้วไปเป็นภูมิมะเทวาจะได้ชุมชนภูม,มิเทวาแถวสารเจ้าไม่ไกลาจากบ้านได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็มีความสุขสบายขึ้นจาคือใจท่านผูกพันกับสารเจ้าเพราะได้รับการถ่ายทอดความรู้มาอย่างนี้ก็ทําไปคุณพ่อตายแล้วก็ไปเป็นภูมิมะเทวา แม้จะเดิมล่าสู่บุรีเร่นการมานันแต่ได้บุญที่ลูกชายบวช่วงสั้นแล้วทิศต,ตอนทำงานพระศาสนาตลอดชีวิตกระบ,บุญที่ท่านทำสาธารณประโยชน์มาอุ้มไว้ไม่ให้ไปอบายไม่ให้ไปมหารากท่าน,นได้ไปอยู่กับคุณย่าแล้วก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงทำให้มีความสุขสบายดีขึ้นจ้าสารเจ้าแหละ คุณลุงตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกนี่เหมือนกันกำลังโดนเจ้าติกรอกน้ำทองแดงอยู่เพราะกรรมสุราได้รับความทุกข์ทรมานมากนี่กรรมสุราในี่ศึกษาไว้นะจ๊ะได้รับบุญทวดไปให้ก็ได้รับลดย่อนผ่อนโทษลงมาแต่ก็ยังไม่พ้นกรรมหรอกจ้ะคุณปู่หรืออากงนะเป็นอมบรึกก่อนเสียชีวิตเพราะ ท่านสร้างฆ่าสัตว์แล้วก็กินลูกหนูเป็นๆรวมทั้งกรรมสุราด้วยประดังเข้ามาจึงเป็นอมพุึกที่ท่านอายุยืนเพราะมีบุญเก่าที่เคยบริจาคข้าวนา้ำอาหารแก่คนยากจนในอดีตชาติมาประคองชีวิตจ้ะเราจะเห็นว่าบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปต่างก็ทำหน้าที่กันไปอย่างนั้น บาปให้ผลเป็นความทุกข์ทรมานบุญให้ผลคือความสุขสดชื่นการกินลูกหนูเป็นเป็นถ้ากรรมทยอยส่งผลถ้ากรรมทยอยส่งผลนะตัวหนึ่งส่งอีกตัวหนึ่งยังไม่ส่งค่อยๆทยอยส่งทีละตัวเนี่ยก็จะทําเป็นโรคภัยไข้เจ็บมากมาย จะเจ็บออดออดแอดแอดในชาติต่อไปเ่ถ้ากรรมส่งผลพร้อมกันคือคุณหนูทุกตัวเนี่ยมารวมกันบุ๊บก็จะทำให้ตายในวัยถารกหลายๆายชาติคุณย่าอามม่าก่อนตายได้ขอร้องให้คุณแม่อยู่ดูแลใกล้กลท่านเพราะท่านรู้ตัวว่าจะอยู่ไม่น,นาน จึงต้องการคนดูแลคุณแม่ฝันเห็นคุณย่าโดยจิตนิวรณ์คือความคุ้นเคยที่อยู่กับท่านแล้วที่พี่สะายอคุณย่าตายแล้วแต่ลืมตายขึ้นก็เป็นเรื่องที่คิดไปเองจา้า้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกที่เราเห็นกายละเอียดของคุณพ่อที่โรงพยาบาลก็เป็นเรื่องคิดไปเองเพราะผูกพันกันกนะังวลด้วย คุณพ่อไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจ้าใจท่านยังผูกพันกับบ้านจึงเพ้ออยากจะกลับบ้านในตอนก่อนขึ้นรถไปโรงพยาบาลแล้วจ้าคุณแม่ป่วยนานถึงสองเดือนเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารที่ท่านหายป่วยเพราะบุญทุกบุญที่น้องชายหรือลูกชายท่านน,ะน้องชายทำให้น้องชายลูกก็ทำให้ และน้องชายให้ทำอย่คือมาแนะนำให้แม่ทำอย่างงี้งีงงคนแม่ก็อายุมากแล้วสังขารก็ย่มเสื่อมไปเป็นธรรมดาไ้ชวนท่านสร้างบุญทุกบุญให้เยอะๆจ้าคุณแม่เลิกขายเบียร์บุหรี่ก็เป็นการละบาปเท่านั้นแต่ก็ยังไม่ได้เป็นบุญที่ท่านเลิกหมดก็เรียกว่าละหมดนะจ๊ะ ยังไม่ได้เป็นบุญอะไรเพียงแต่จะทำให้ใจท่านไม่หมองเพราะกรรมขายเบียรบุรี่จ้ะคือมีเท่าเดิมก็เท่านั้นไม่ได้มีเพิ่มขึ้นคุณลุงและน้องสาวเคยเป็นพ่อลูกกันมาในอดีจึงได้รับไปอุปการะจ้ะครอบพรวลูกลำบากในช่วงแรกแล้วมาดีในช่วงหลังเพราะทำทานมาไม่ซ้สม,ม่ำเสมอ ทำทานตามอารมณ์อารมณ์ดีก็ทำอารมณ์ไม่ดีก็ไม่ทำช่วงไหนไม่ทำทานชีวิตก็ลําบากต้องทํางานหนักกว่าจะได้เงินมาแต่เมื่อทานส่งผลชีวิตก็ดีขึ้นจ้าลูกเป็นไทยอรอยเพราะกมภูกโกรธในอดีต คือโกโรธแล้วโกโรธเลยมักไม่ชอบให้อภัยแล้วกอบการใช้ชีวิตปัจจุบันที่ทำมาค้าขายจึงทำให้พักผ่อนน้อยแล้วก็นอนไม่เป็นเวลากินก็ไม่เป็นเวลาจ้า,ามือด่างขาวเพราะเขาเรียกว่าวะจกรรมในอดีตที่มักจะพูดประชดประชันแต่ก็ประชดประชันไปในทางที่ดีนะเช่น อาฟังให้ดีประชดประชันในทางที่ดีสมมุติว่ากําลัอชอบคนนี้เท่าไหร่เวลาเขาแต่งตัวไม่สวยนะแล้วดูแล้วแต่งตัวตลกตลกก็จะบอกเออแต่งตัวดีนี่โอ้ยแต่งตัวสวยใช้ได้แต่เจตนาเป็นการประชดไม่ได้มีเจตนาเป็นการให้กำลังใจ<อ>ประชดเออสวยแล้วดีแล้วไปเอพื่อใ้คนอื่นก็จะขำๆตลกๆมึง อย่างนี้เรียกว่าประชดไปในทางที่ดีประชดสีสีสีเทานี่ปากสวยแต่คำพูดไม่สวยเหมือนปากเขาเรียกว่าประจีกรรมจะแก้ไขให้ทำบุญทุกบุญแผ่เมตตาให้อภัยาทานแล้วพูดแต่ปิยวาจาคำพูดวาจาที่มีประโยชน์ด้วยจ้า จริงและมีประโยชน์หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายน้องชายอุที่ตอนมาช่วยทำงานพระศาสนาก็จะช่วยปิดอบายให้คุณพ่อและคุณแม่จ้ะแม่คุณพ่อไม่ไปอบายเห็นไหมจ๊ะน้องชายในพุทธันดรที่ผ่านมาได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวชต่อมาก็ได้ออกบวชตามพระราชาองค์นั้น มาบวชเป็นพระแล้วก็ปฏิบัติธรรมเข้าถึงองค์พระในตัวได้ไปทำน้าที่เผยแผ่ธรรมะจนตลอดชีวิตจ้าองค์นี้ไม่ขี้โมไม่มัวแต่โม <c oughs> เหมือนองค์วันเสาเ <c oughs> ผายแผ่และพูดช่วนดีด <c oughs> บางคนในครอบครคัวก็สร้างบุญกับหมูคนะ่คณะแบบตามอารมณ์ บางคนก็ไม่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณนะดังนั้นจึงมีบางคนในครอบครัควชอบบ้างไม่ชอบวัดบ้างจ้าส่วนตัวลูกเองก็สร้างบารมีกับหมู่คณนะแบบตามอารมณ์เลยจ้าเพราะห่วงแต่ํรมาหากินส่วนน้องชายสร้างบารมีกับหมู่คณะมาตลอดจ้าจะให้บางคนในครอบครัควเข้าใจวัดก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆพูดหเหตุผล อย่ายัดเยียดความคิดเขาโดยเฉพาะต้องเริ่มต้นที่ตัวลูกก่อนให้ปฏิบัติตัวไปในทางที่ดีขึ้นจนกระทั่งเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกเขาก็จะไปในทางที่ดีขึ้นเขาก็จะยอมรับจ้า no one escapes the law Belief in cause and effect means belief in the law of karma.